งวดละหมื่น
ถ้าเราเจ็ดพัน
งวดละเจ็ดพัน
มันมีต้นบางนา
ไปแดงแล้วก็ว่า เรามีอาชีพอะไร
ขายเสื้อผ้า
ฮะ
ยังไม่
โอ้ไอ้
มันอยู่ในนี้อยู่ในนี้ ยาอยู่ในนี้ อันนี้ห่อหนึ่ง ห่อหนึ่งใช่ไหม อันนี้สามสิบมัด ตรงบางบัวทองกับบางนาสองที่ อันนี้รายย่อย
เคยรู้จักไหม ถุงละกรัมถุงละขีด รู้จักไหม
สามสิบเจ็ดตั้งไว้เลยสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดห้าครับ
อ๋อไม่ไม่เต็มสี่ขีด ก็อาจจะมีการยักเอาไว้บ้าง ไม่ใช่เจ้ายักษ์ฆ่าขนนะ
ไม่ครับผม
ไม่ใช่หายไปเนี่ยไม่ครบ เปิด
เอ้าทีนี้
เปิด
ยาหายไป
เขาบอกว่าแต่ลิ้นนี่ตั้งเลยนะ
เขาไม่เห็น
ไม่ไหว หัวหัวตั้ง หัวตั้ง อย่างตั้งไม่ตั้งดีกว่า เคยลองไหม เคยลองไอ้ป่ะ
ไม่ครับ
ฮะเคยลองป่ะ
นี่กล่องหนึ่ง มีมีมีเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เยอะนะ
นี่เป็นส่วนกันส่วนส่วนใครส่วนมัน
ไม่ไม่เลยผม
นี่
อันนี้บางนานี่
อันนี้ไปบางนา
อันนี้บางบัวทอง
มันอยู่บางนาบางทองพระรามสอง
ต้องถ่ายไว้หมดเลยนะเนี่ย
มี